ท่านข้าวเช้านี้ข้าวได้ไปเลยข่าวดีกันก้นนะครับกลุ่มประชาสัมพันธ์กระชับความร่วมมือสื่อไทยจีนนะครับรวมกับพันธมิตรนะครับ เพอร์ลี่เดลี่เนี่ยพีเพิลเดลี่นะครับนะแลกเปลี่ยนข่าวสารคุณภาพสร้างความเชื่อมั่นตอบโจทย์พี่น้องประชาชนครับ
People Daily ค่ะ
โดยนางสุรไทยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับหน้าพร้อมด้วยนายเกษมสั้นวีรกุลที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และคณะนะครับพบอารือทวิภาคีกับนายหยูเชียวเหลียงนะครับประธานหนังสือพิมพ์ People Daily และคณะผู้บริหารในระหว่างการร่วมประชุมความร่วมมือสื่อสารมวลชนว่าด้วยข้อริเริ่ม1แทบ1เส้นทางในวันแรกนะครับ ผู้บริหารทั้งสองฝ่ายเน้นย้ำนะครับกรมประชาสัมพันธ์และกา People Daily นี่แหละครับเป็นมิตรเก่ามีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากันอย่างต่อเนื่องโดยนายหยูกล่าวว่านะครับ People Daily เล็งเห็นถึงความสำคัญของไทยในเชิงของยุทธศาสตร์นะครับจึงเลือกให้เป็นที่ตั้งของ1ใน6สำนักงานในประเทศในต่างประเทศนะครับสะท้อนถึงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดนะครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้แบ่งปันแนวทางการพัฒนาองค์กรจากหนังสือพิมพ์รายวันสู่แพลตฟอร์มดิจิตอลครบวงจรโดยเน้นตอบโจทย์ผู้รับสื่อนะครับโดยเนื้อหาคุณภาพและความน่าเชื่อถือเพื่อก้าวทันนะครับการสื่อสารในยุคใหม่รับมือกับข่าวปลอมด้วยนะครับ
ค่ะทางด้านของนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านก็กล่าวขอบคุณหนังสือพิมพ์ People Daily ค่ะสำหรับการสนับสนุนกิจกรรมและการส่งเสริมบทบาทของกันและกันในเวทีสื่อระดับโลกค่ะเช่นว่าการเข้ารวมกิจกรรม Media Showcase นะคะในการประชุมใหญ่สมัยสามัญของสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิกหรือว่า AIBD General Conference ที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะพร้อมทางมั่นใจนะคะว่าหลังการลงนาม MOU ความร่วมมือกันในปีหน้าทั้งสองหน่วยงานก็จะจับมือกันสร้างข้อมูลข่าวสารคุณภาพไปสู่ประชาชนของทั้งสองประเทศได้อย่างครอบคลุมและก็ทันสถานการณ์สร้างการรับรู้ข่าวสารที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริงค่ะไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
In a world that often feels fragmented, our role as media practitioners is not merely to report the news, but to build bridges of understanding, foster mutual respect, and celebrate our shared humanity.